สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ VJ ป๊อปโดนัทในรายการ POP Showcase รายการครึ่งชั่วโมงดีๆ ที่จะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับบุคคลที่น่าสนใจ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะพิเศษจริงๆเลยค่ะโดนัทขอเอาใจคนที่หลงรักในเสียงเพลง ตอนเด็กๆนี่นะคะ หลายๆคนมีความฝันว่าอยากมีอัลบั้มเป็นของตัวเอง ก็ลงทุนในการตั้งวง แล้วก็ไปซ้อมในห้องดนตรีต่างๆ ค่ะ วันนี้นะคะตอนนั้นก็เลยพาไปรู้จักกับบุคคลสองหนุ่มที่เขาเป็นพี่น้องกัน ตอนเด็กๆเนี่ยเขามีฝันเหมือนใครหลายๆคน แต่วันนี้ฝันของเขาเป็นจริงแล้วค่ะ เพราะว่าเขามีอัลบั้มฮิตเป็นของตัวเองแล้ว ถ้าอยากรู้ว่าเขาเป็นใครนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักเขาพร้อมๆกันเลยค่ะ
Raincoat's gone, say oh. Look outside, the raincoat's gone, say oh. Hey, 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 hey.
และตอนนี้นะคะเรานำพาเพื่อนๆมาอยู่กับพี่ๆวง Knock The Knock ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะคะ ให้พี่ๆทั้งสองคนแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ครับผมบีมครับภากรมุสกับบุญเลิศเล่นเบสครับ
ครับผมปุ๊บปั๊บครับการมุสกับบุญเลิศร้องนำแล้วก็เล่นกีตาร์ครับ
แสงเงา แห่งความเหงา ค่ำคืนนี้คงมีแต่เรา ไม่มีเขาท่ามกลางดวงดาวจะรัดฟ้านิทรา
สำหรับตอนนี้เนี่ยวง Knock The Knock มีผลงานอะไรล่าสุดคะ
มีซิงเกิลเพลง
ส่งสัญญาณครับนะ
คือเรียกได้ว่าตอนนี้ปล่อยเป็นซิงเกิลมาก่อน
ครับ ใช่เป็นซิงเกิลที่สอง
ซิงเกิลที่2แล้ว
ครับเพลงแรกคือเพลงหายหนาวครับ
อ๋อค่ะ อันนี้หลายๆคนน่าจะคุ้นหูกันอย่างดีนะคะเพราะว่าแบบในคลื่นวิทยุนี่ดังมาก
หัวใจจะส่งสัญญาณ ไปหาเธอข้ามฟ้าไปอย่างงดงามคิดถึงเธอหัวใจจะส่งสัญญาณ ไปหาเธอ
ย้อนวัยอดีตบ้างดีกว่าว่าทั้งสองคนเนี่ยจริงๆแล้วจบทางด้านไหนมาคะ
ผมจบทางด้าน Recording Engineer ครับ
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับบันทึกเสียง
อ๋อ
เป็น Sound Engineer นะครับแล้วก็ Entertainment Business ครับ
อ๋อค่ะ อื
ครับผม
ทางด้านพี่ปั๊บล่ะคะ
ก็จบนิเทศศิลป์ลาดกระบังครับ
อื
ครับ
ก็คือไม่ได้ก็คืออย่างของพี่บีมนี่ก็จะเกี่ยวกับทางด้านเพลงอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ของพี่ปั๊บก็มีความเกี่ยวข้องปะคะ
ก็จะเป็น ก็เป็นออกแบบอะไรเงี้ยครับถ้าจะมาเกี่ยวกับเพลงก็จะมีปกซีดีบ้างหรือว่าพวกงาน
อืม
artwork ที่เกี่ยวกับดนตรีหรือว่ากำกับ MV
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยมีความชอบในเรื่องของดนตรีมาตั้งแต่สมัยไหนคะ
น่าจะชอบมาตั้งแต่แบบจำความได้อะจำความได้เราก็ชอบเพลงกัน
โอ้
ฮะครับที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ชอบฟังเพลงแล้วก็
แล้ว
เรา ผมกับปั๊บเนี่ยพี่น้องกันอยู่ห้องเดียวกันแล้วก็
ค่ะ คือพี่บีมเป็นพี่พี่ปั๊บเป็นน้องอืม
ครับผม ครับแล้วก็ ผมจะซื้อเทปเยอะมาก ที่บ้านจะแบบว่าถ้าอยากฟังเพลงถ้าจะซื้ออยากฟังเพลงก็บอกแม่ตั้งแต่เด็กตั้งแต่แบบประถมเลยอะฮะแม่ก็จะซื้อมาเราก็จะมีเทปฟังเยอะมากผมมีเทปเป็นพันเลยอะ
โห
แล้วตอนเด็กๆก็
เทปแคสเซ็ตที่เป็นรูสองอันน่ะนะคะ
ใช่ อันนั้นรู้จักไหมครับ
รู้จักค่ะรู้จักทันอยู่ทันอยู่ค่ะ
ครับผม ฮะ ฮะฮะแล้วตอน
คือค่ะ
ใช่แล้วก็เราก็ฟังเพลงกันเยอะมากผมซื้อเทปวันละม้วนได้อะฮะ
โห
เยอะมากตอนมัธยมแล้วก็เราก็ฟังเพลงกันแบบแล้วก็เล่นกันเหมือนเด็กๆเนี่ยครับแต่ว่าเปิดเพลงตลอดเวลา
อืมคือจริงๆก็คือเหมือนมาจากคุณพ่อคุณแม่ด้วยส่วนเยอะเลยเยอะเลยที่แบบเป็นผลกับเราทั้งสองคน
ฮะ ใช่ครับ มากครับ
อย่างคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราอยากจะได้เทปอะไรที่เกี่ยวกับหนังสือหรือว่าเกี่ยวกับเพลงกับดนตรีเนี่ยคือสามารถไปขอได้เลย
ครับ
โอ้จริงเหรอคะดี
ครับ
ครับ
จังเลยแปลว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสนับสนุนทางเรื่องดนตรีอย่างมากเหมือนกัน
แล้วก็
ใช่ครับ
แล้วเครื่องดนตรีทั้งสองคนเนี่ยที่แบบได้ชิ้นแรกเลยอะค่ะสมัยเด็กๆคือเครื่องดนตรีอะไรอะคะ
ของมัฟจะเป็นเมโลเดียน
เมโลเดียน
เมโลเดียนที่เป็นคีย์บอร์ดแล้วก็มีปากเป่าครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ ตอนเด็กเคยเป่าอยู่ค่ะ
ฮะ
แล้วของพี่บีมอะคะ
กีตาร์ครับ
อืม
เอ้ยขลุ่ยขลุ่ยก่อนเล่นตอนประถมฮะเรียนตอนประถม
คุย โอ้โห
ใช่
คุยนี่จำได้ว่าหลายๆคนน่าจะแบบเป็นของที่ต้องมีนะเพราะเหมือนแบบโรงเรียนจะแบบเหมือนแบบจำเป็นต้องซื้อเพื่อเรียนวิชา
ใช่ใช่
จะมีหลักสูตรเรียนดนตรี
ดนตรีและนาฏศิลป์อะไรอย่างเงี้ย
ใช
ใช่ค่ะ
่ ฮะ
He said to lose my life or lose my love. That's the nightmare I've been running from.
มาถามถึงแนวเพลงตอนเด็กๆที่ชอบดีกว่าว่าตอนเด็กๆเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยชอบแนวเพลงไหนแล้วโตขึ้นมายังชอบเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า
ก็ชอบเด็กฟังหมดฟังเยอะเพลงเยอะมากฮะฟัง เพลงแรปคือเพลงฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฟังเพลงบลูส์ฟัง
อืม
โซลฟังเพลงร็อกเพื่อชีวิตฟังหมดทุกอย่าง
ทั้งเพลงไทยเพลงสากลฟังหมดเลย
คือแบบ คือมีอะไรผ่านมาก็ฟังหมดทุกอย่าง
แล้วมีแนวเพลงโปรดไหมคะสักแนวหนึ่ง
ชอบเพลงร็อก
อืม
เพลงกับเพลงโซล
อืม
เพราะ
แล้วข้างหน้าที่ปั๊บล่ะคะ
เหมือนกันนะครับเพลงร็อกเพลงแล้วพวกเพลงป๊อปเพลงป๊อป
เพลงป๊อปด้วยใช่ ป๊อป
ตอนเด็กตอนเด็กๆก็จะชอบแบบ The Beatles เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่จะเปิดแล้วเราก็ชอบ
อ่าใช่ใช่
อ๋อ
ฟัง แล้วโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะได้มาจากทางฝั่งคุณน้าจะเริ่มร็อกละ
ใช่ใช่
คุณน้านี่จะมี Queen มี Led Zeppelin อะไรอย่างเงี้ย
อืม
Kiss
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันคือพี่บีมฟังปั๊บก็ฟังด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ฮะฮะ
คือเรียกว่าโตมาด้วยกัน
ฮะ
ใช่ครับของจริงฮะ
มาถามถึงมาถึงถามถึงประสบการณ์ทางด้านดนตรีบ้างดีกว่าว่าตอนเด็กๆเนี่ยมีประสบการณ์ทางด้านดนตรีไหมคะอย่างเช่นแบบรวมตั้งแก๊งตั้งวงกันไป ขึ้นเวทีอะไรอย่างนี้
เยอะมากครับ
เล่าสักประสบการณ์หนึ่งที่เด็ดๆหน่อยได้ไหมคะ
วงเยอะมาก วง ก็มีตอนมัธยมมัธยมเนี่ยก็คือ
อืม
เพื่อนไปห้องซ้อมกันแต่ตอนนั้นเนี่ยคือเราก็ยังไม่กล้าออกตัวแบบเออเล่นไม่เป็นขอตามไปด้วยนะอะไรเงี้ยแต่จริงๆอยู่ที่บ้านก็
อ่ะ อืม
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนิดหน่อย
แอบเล่นอยู่เบาๆ
อ่าพอไปถึงเขาก็จองตำแหน่งกันหมดละเราก็เหลือเบสเบส
<laughs> อื ม
โอเคเล่นเบสก็ได้แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เลยเล่นวงดนตรีตอนมัธยมมต้นได้มาแล้วก็ร้องด้วยร้องด้วย
อืม
อ๋อ
เล่นด้วยอะไรเงี้ย
อืม
วงเดียวกันปะคะ
คนละวงครับ
ผมว่าคนละวง
คนละวง
ครับผม
อ่ะงั้น
ช่วงนั้นนี่วัยนี่อาจจะแบบว่า เราก็ยังเด็กอยู่อะไรเงี้ย
อยู่คนละโรงเรียนกันด้วยครับ
อ๋
ใช่ใช่ใช่
ใช่ปั๊บอยู่สาธิตประสานมิตรผมอยู่เซนต์โดมินิก
อ อืม
แล้วก็พวกคนเก่งๆเขาจะชอบแบบรวมตัวกันอะไปเล่นเล่นเราก็จะแบบเริ่มหาเพื่อนที่หงิมหงิมเหมือนเราแล้วแบบเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ตีกลองได้มาเล่นด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหลังห้องมีแบบเด็กเนิร์ดนั่ง
เออเออเออ
เรียนเลขอยู่อะไรเงี้ยแบบว่าเออเล่นเบสได้อะไรเงี้ยเฮ้ยมารวมวงกันแล้วก็แบบเป็นวงที่ดูแบบว่าพิลึกพิลึกกว่าวงอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือก็ไม่ได้เก่งเท่าเขาอะไรเงี้ยแต่ว่า
เออเออเออค่ะค่ะ อืม
เน้น costume ด้วยฮะเน้น
ความรู้ เออ
costume ฮะ
<laughs> แล้วก็แต่งตัวกันสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเรียกว่าเป็นแบบว่าวงที่แปลกๆอีกวงหนึ่งได้มาแบบว่าบังเอิญบังเอิญ
ใช่ใช่ ใช่
อืม ที่ประสบการณ์ที่ดีที่สุดคือตอนที่ทำเพลงอัลบั้มแรก วงสยามซีเครตเซอร์วิสก็มาทำมันที่บ้านฮะเราทำห้องซ้อมคือยึดห้องรับแขก
อืม
เอ้ยไม่ใช่ห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่นห้องทีวียึดเลยแล้วก็ซ้อมมาทุกวันแล้วก็ต้องหยุดตอน6
อ๋อ
โมงเย็นเพราะคุณยายจะสวดมนต์
อืม
บ้านอยู่ข้างๆกัน
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเสียงดังตีกงตีกลองสวดมนต์ไม่รู้เรื่อง
แล้วห้องนั้นไม่ใช่ห้องเก็บเสียงอะไรนั่นนะฮะ
ไม่ได้เก็บเสียงนะฮะ
คือเป็นห้องธรรมดาครับยกกองชุดแล้วเครื่องดนตรีเข้าไปเลย
อย่างนี้ข้างบ้านเขาแบบว่าไม่โหวตออกเหรอคะบ้านนี้โหวตออกจากหมู่บ้าน
ผมจำไม่ได้แล้วครับเขาพูดอะไรบ้าง <laughs> ครับแต่ก็นะครับแบบเหมือนเจอกันอาทิตย์ละ4-5 วันแบบมีความสุขมากตอนนั้นแล้วได้ทำเพลงในห้อง
อืม เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของพี่บีมเลยอันนี้
ครับผม ดีมากครับ
อืม
ฮะ
When I stare in your eyes, I see the image of God. Well, girl, listen out for the
พี่ๆทั้งสองคนเนี่ยมีเพลงที่เป็นแรงบันดาลใจทำให้เราแบบอยากเล่นดนตรีอยากเล่นกีตาร์ไหมคะ อย่างพี่บีมเนี่ยออกแนวเน้นหนักด้านดนตรีหน่อยเพลงแรกที่รู้สึกเป็นแรงบันดาลใจอยากให้แกะเพลงเลยคือเพลงอะไรอะคะ
อ๋อ ผม ตอนนั้นผมชอบอัศนีวสันต์มากฮะเพลงเสี่ยวลำพึงครับ
อืม โอ้
มันเล่นแล้วรู้สึกแบบโอ้โหเราเล่นเก่งจังอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือเรียกว่าชอบเพลงนี้ที่สุดก็เลยเหมือนแบบแกะเลย
จริงๆชอบเพลงอื่นมากกว่าแต่ว่าตอนนั้นแบบไปเรียนกีตาร์แล้วครับครูเขาสอนแบบว่าเพลงนี้มันจะเล่นรู้มันจะแบบ เต็มเต็มมันจะเหมือนเล่นลีดด้วยร้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ฮะรู้สึกภูมิใจฮะ
ทางด้านพี่ปั๊บล่ะคะ
ของพี่อ๊อฟนี่ตอนเด็กๆก็จะเป็นช่วงของยุคเบเกอรี่ครับแล้วก็เพลงแรกที่แบบว่าเป็นแรงบันดาลใจก็คือเพลงบุษบา เพลงบุษบาก็
อ๋อ
อ๋อ
นั่งแกะกันแล้วก็จะชอบมากแบบไปดูโมเดิร์นด็อกก็จะแบบเป็นแบบเด็กเด็กมัธยมต้นแล้วก็ไปที่จุฬาไปคณะครุศิลป์ เพื่อไปดูโมเดิร์นด็อกไปดูพี่บอยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เด็กเด็กมากเลยแล้วก็ไปดูก็จะตื่นตาตื่นใจแบบเป็นช่วงแบบเรียนรู้ว่า
การไปดูโมเดิร์นด็อกตอนนั้นนี่สุดยอดมาก
มอต้นน่ะ
ยังไงคะมันเป็นความรู้สึกยังไง
ก็แบบความรู้สึกแบบตอนนั้นไม่มีมือถือนะฮะเพจเจอร์คนใช้น้อยมากก็ต้องแบบมีโทรนัดกันโทรที่บ้านต้องแบบดักแต่เช้าเฮ้ย เดี๋ยวเย็นนี้คารุอาร์ตจุฬา นั่งรถเมล์ไปแล้วก็นัดกันแล้วก็นั่งรถเมล์ไป ก็ไปดูสนุกมากดูต้องตามดูว่าตอนแรก
อืม
ช่วงแรกๆเหมือนเบเกอรี่ก็ยัง ช่องทางโปรโมทสมัยก่อนมันยากกว่านี้มันไม่ใช่เปิดเน็ตได้ใช่ไหมครับต้องแบบบอกกันโทรบอกกันแล้วแบบ ไปดูกันสนุกสุดๆเป็นเหมือนพิธีกรรมอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นมาก
พิธีกรรม
มันแบบตื่นเต้นที่สุด
แล้วพอไปถึงคนก็จะแต่งตัวกันแปลกๆอะนะแล้วมีแบบว่ามีใส่ชุดลูกเสือใส่ชุดแบบหมอพยาบาลอะไรกันแบบหัวเงินหัวทองอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
ใช่เราจะต้องมีแบบต้องเดาว่าคนนี้คราวหน้าจะแต่งตัวไง
ให้หนาวทุกคราวที่ใจของเรามีความรักและให้หนาวจากช่วงวันคืนที่ปวดร้าวแสงดาวพรางพราวในจิตใจอะไรไม่ดีไม่ดีให้พ้นไปจากนี้ไป
จริงๆแล้วเนี่ยเด็กๆผู้ชายเวลาที่เล่นดนตรีเนี่ยเขาเล่นเพื่อสาวกรี๊ดอย่างพี่บิงกับพี่ป๊อปนี่เหมือนกันปะคะ
โรงเรียนผมไม่มีผู้หญิงครับ
ไม่มีผู้หญิง
ครับผมเรียนผู้ชายล้วน
แล้วของพี่ป๊อปอะคะ
ถ้าไม่เล่นดนตรีใช่ไหมฮะเขาก็ไปอาจจะไปกรี๊ดที่สนามบาสอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วใช่ไหม
มีแอบคิดนิดนึงใช่ไหม
คนอื่นเท่คนอื่นเท่กว่านักกีฬาอะไรผมรู้สึกแบบผู้หญิงจะชอบมากกว่าเท่กว่า
นิดนึงไหม
ใช่ไหม
แต่นักดนตรีเราว่าก็เท่เท่ไม่แพ้นักกีฬานะ
อ๋อเหรอเหรอเหรออ๋อฮะ
ใช่ใช่เห็นแบบตอนเด็กๆจะมีแบบว่าพวกนักดนตรีผู้ชายขึ้นมาเล่นสาวๆก็จะแบบแอบกรี๊ดอยู่หน้าเวที
อ่า
ก็เหมือนที่ผมว่าตอนแรกวงผมแบบพิลึกพิลึกอ่ะก็ไม่ค่อยมีสาวหรอกส่วนใหญ่เป็นรุ่นน้องผู้ชายเฮ้ยวงพี่แม่งฮาเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือผู้หญิงไม่ใช่ target เรา
ไม่ใช่ไม่ใช่เราเพลงจะแบบพิลึกพิลึกหน่อย
มาถามถึง งานศิลปะทางด้านอื่นบ้างดีกว่าเราแอบรู้มาว่านอกเหนือจากงานดนตรีเนี่ยยังมีผลงานทางด้านศิลปะด้านอื่นอีกด้วยสำหรับพี่ๆทั้งสองคน
ของพี่บีมนี่ส่วนใหญ่จะเป็นดนตรีหมดเลย
อ๋อพี่บีมเป็นดนตรีอย่างเดียว
แล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ส่วนของพี่รับนี่ก็มีจะมีออกแบบบ้าง เช่นแบบพวกงาน artwork โปสเตอร์หรือว่า วิดีโอก็ทำพวก
อืม
มิวสิกวิดีโอ MV อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็หลังๆก็ ช่วงหลังๆเนี่ยจะเริ่มทำงานแบบว่า พวกงานเพื่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยครับคือพวก
ยังไงอะคะ
วิดีโอเกี่ยวกับให้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านสุขภาพ
อืม
ก็คือมีทำของกาชาดของโรงพยาบาลจุฬาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีของเพื่อนที่เป็นหมอที่เขาก็ทำทางด้านนี้อยู่ก็จะมีเนี่ยเราเอาความรู้ที่เรียนเนี่ยไปให้ความรู้เกี่ยวกับวิดีโอเนี่ยไปสื่อสารเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพให้คนทั่วไปได้ดูกัน
ก็คือ สื่อความรู้เนี่ยผ่านคลิปวิดีโอ
ใช่ครับ
ใน YouTube ในอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อืมอ่ะสำหรับเบรกนี้นะคะเราก็พูดคุยกับวง Knock The Knock มาพอสมควรแล้วแต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเบรกหน้าเนี่ยเราจะมาพูดถึงเส้นทางเข้าสู่วงการเพลงอย่างเต็มตัวของวง Knock The Knock กันค่ะ